สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาในสวนพอเพียงยายพันธุ์สิพาเพื่อนๆมาชมทุ่งชมสวนของยายพันธุ์พอเพียงจ้า ตามมาเลยจ้าเพื่อนๆอันนี้ก็สิเป็น บักเขียบเนาะเพื่อนๆหรือว่าน้อยหนาเนาะน้อยหนาใต้ต้นน้อยหนานี่ก็สิมี ต้นกล้วยจ้าเพื่อนๆต้นกล้วยต้นบักฮุ้ง ต้นบักนัดฮอตมาปลูกจ้าเพื่อนๆปลูกตามคลองน้ำจ้าเพื่อนๆก็สิมีกล้วยเนาะ มีบวบจ้าเพื่อนๆมีกระทกโลกอุ้มเดียวได้นี่จ้าเพื่อนๆ มีสุยางสุแนวเอาโหลดน่ะกระทกโลกกำลังสิเป็นหน่วยจ้าเพื่อนๆนี่กระทกโลกหรือเสาวรส จากที่ปลูกในบ้านกะ เอามาปลูกหน้าน้ำจ้าเพื่อนๆเอาใต้กระทกโลกอีกจ้าเพื่อนๆปลูกสุยางสุแนวสุแกเอาโลด อันนี้ก็คือข่าจ้าข่าแดงจ้าเพื่อน ถัดมาก็จะเป็นข้างบวบจ้าเพื่อนๆข้างบวบ แล้วก็ข้างทั่วแปบจ้าเพื่อนๆใส่ข้างเดียวกันจ้าเพื่อนๆข้างกระทกโลกกระป้อยเพิ่นขึ้นไปตาม ต้นกามปูจ้าเพื่อนๆหุ่นยอดกำลังเท้าขึ้นไปจ้านี่กำลังไปขึ้นไปจ้าเพื่อนๆเพิ่นถือฝนจ้าเพื่อนๆก็เลยส่งเขียวส่งงามแน่โอ้ยเบิ้งจ้าเพื่อนๆนี่ ต้นแปบจ้าเพื่อนๆยอดแปบกำลังงามเลยจ้าเพื่อนๆอาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะตามมาบัดนี้คู่สาจ้า คู่สากะสิปลูก ต้นตะไคร้จ้าเพื่อนๆนี่ ต้นตะไคร้ กินบ่ทันจ้าเพื่อนๆแก่ถิ่มเลย แล้วก็สิมี ต้นกล้วยจ้ะอันนี้คือขอบสระจ้าเพื่อนๆในสระก็สิมีปลา มีหอยจ้าเพื่อนๆนี่ ต้นกล้วยจ้ะจากปีที่แล้วเนาะ เป็นต้นเดียวตอนนี้มีลูกขึ้นมาแล้วมีต้นลูกขึ้นมาแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ ก็จะเป็นตะไคร้ตะไคร้ก็มีแต่อุ้มงามๆกินบ่ทันแก่เลยเพื่อนๆอันนี้ก็สิเป็นต้นกล้วยที่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วจ้าเพื่อนๆปีที่แล้วเนาะ มาฟังทางนี้จ้ะ ก็สิมีต้นบักนาดจ้ะเพื่อนๆต้นบักนาดแล้วก็ปลูกทั่วดินจ้ะ ปลูกทั่วดินแล้วก็ปลูกแซมด้วยข่าน้ำข้างๆจ้ะเพื่อนๆ ในบักทั่วดินนี่ก็สิมี เม็ดแตงอยู่น้ำจ้ะเพื่อนๆบักแตงปลูกผสมปนเปกันไปจ้ะเพื่อนๆ มีหอดผักเสียนจ้ะเพื่อนๆมีอ้อยน้ำข้างๆจ้ะเพื่อนๆเถียงหน้าน้อยนี่ ต้นแตงไทยค่ะเพื่อนๆต้นแตงไทยกำลัง ถือฝน แล้วก็เท้า เครือออกไปจากเพื่อนๆกลับมาทางนี้ก็สิเป็นอ้อยผสมกับต้นกล้วยจ้าเพื่อนๆอ้อยผสมกับต้นกล้วยแล้วก็สิ ล้อมไว้ด้วยตะไคร้จ้าเพื่อนๆ กินบ่ทันแต่ก็ปลูกเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆเพราะว่าปลูกไว้ ดีกว่าปล่อยให้หญ้าขึ้นจ้าเพื่อนๆ จ้า ตรงนี้ก็สิเป็นธงเขาแล้วก็มีต้นบักเขียบจ้าเพื่อนๆอันนี้ กำลังเห็ดฟางจ้าเพื่อนๆนี่เห็ดฟางกองฟางที่เราเอามาถมไว้ที่นี่ ฝนตกมาเนาะกองฟางก็เริ่มเน่าแล้วเราก็เอาเชื้อเห็ดมาใส่จ้าเพื่อนๆอันนี้บ่ได้คุ้มเบิดคุ้มตามที่เรามีผ้ายางเนาะแล้วก็เมื่อเพิ่นเกิดความชื้นเชื้อเห็ดเพิ่นก็สิเดินจ้าเพื่อนๆ แล้วเขาก็สิได้เห็ด ฟางจ้าเพื่อนๆออกมากินจ้า เนาะ จ้าตามมาอันนี้ก็ยังเป็นส่วนของ ข่าจ้าเพื่อนๆส่วนของข่าเบื้องนอกข่าจ้าเพื่อนๆกำลังแดง ซึบลึบขึ้นอยู่นี่จ้าเพื่อนๆนอข่าแดงๆนี่จ้านอข่าอ่อนเอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วจ้าเพื่อนๆอันแดงๆนี่ มา ต่อไป จะมีต้นมะขามเทศเพื่อนๆมีอ้อย นี่อันนี้ก็มีแต่ผักได้จ้ะเพื่อนๆผักลิ้นปี นี่จ้ะ หรือว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นผักกาดนกเขานะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เอามาปลูกไว้แล้วก็เพิ่นก็เวลาที่ดอกเพิ่นแก่เนาะเพื่อนๆดอกเพิ่นจะเป็นจังซี่เด้เพื่อนๆ นี่จะเป็นดอกแบบนี้เวลาดอกเพิ่นแก่นี่ค่ะเพิ่นก็สิปลิวไปตามลมก็เลยเกิดไปทุกย่อมหญ้าเลยจ้ะเพื่อนๆปลูกทีเดียวแล้วอันนี้ก็จะเป็นกล้วย ดงกล้วยจ้ะเพื่อนๆปลูกไว้ริมสระจ้ะ นี่ ขอบสระ ริมสระขอบสระจ้ะเพื่อนๆ แวะทักทายดอกกระเจียวจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งจ้ะเพื่อนๆซื้อหัวเพิ่นมาแล้วก็เอามาปลูกลงตอนแรกนึกว่าเพิ่นจะบ่เกิดได้เพื่อนๆปลูกตั้งแต่ปีกายเนี่ยแล้วก็ปีกายก็ได้เก็บผลผลิตจ้ะ เพื่อนๆก็ได้พ่อได้ กินกับป่นกับแจ่วจ้ะเพื่อนๆปีนี้ก็ เกิดขึ้นมาอีกแล้วจ้าเพื่อนๆได้กินดอกเลยได้ นี่ค่ะ นี่กระเจียวผสมผสานกันจ้าเพื่อนๆพูดอันนี้ยังไม่ได้ทันได้ตัดหญ้าก็สิเห็น หญ้า หลายก็กระเจียวจ้าเพื่อนๆนี่ก็ปล่อยเพิ่นเกิดตามธรรมชาติจ้าเพื่อนๆนี่ปลูกครั้งเดียวกินตลอดปี จ้าอันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยจ้าเพื่อนๆกล้วยนี่ออกลูกแล้วจ้าเพื่อนๆแล้วก็ สิมีลูกเพิ่นเนาะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะเลยดิ ปลูกกล้วยปลูกทีเดียวกินตลอดชาติคือกันจ้าเพื่อนๆจ้าอันนี้ก็จะเป็นผักกาด นกเขาเนาะ ผักกาดนกเขาอันนี้อะไร อันนี้ก็เป็นบวบจ้าเพื่อนๆบวบปลูกแซมไว้จ้าเพื่อนๆนี่ บักฮุ่งมาแถวนี้เริ่มจะเป็นบักฮุ่งแล้วจ้าเพื่อนๆบักฮุ่งก็มีหน่วยแล้วจ้าอันนี้ถัดลงมาข้างล่าง อันนี้ก็คือดงข่าจ้าเพื่อนๆปลูกไว้เราจัก10กว่าเหงานี่ละจ้าเพื่อนๆก็กินบ่ทันคือกันจ้าเพื่อนๆยายพันธุ์เราก็ได้เอาไป ขายแน่แล้วจ้าอันนี้ก็กล้วยต้นสูงหลายจ้าเพื่อนๆบ่คันบ่ได้ตางใบออกให้เพื่อนจ้าเพื่อนๆอันนี้ก็ตกเครือแล้วเนาะ จ้ะอันนี้ก็เป็นดงกล้วยปลูกต้นเดียวจ้าเพื่อนๆปีนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8ต้น8ต้น ปลูกต้นเดียวปีกายปีนี้ได้8ต้นแล้วจ้าในอุ้มนี่จะเพื่อนๆแล้วก็นอเพิ่นก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเฮาก็ได้เอาไปขยายไว้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ตรงที่เอากล้วยไปขยายจ้าเพื่อนๆตามมาอันนี้ก็เป็นบักพริกจ้าบักพริกบักฮุ่งเฮาตะปลูกจ้าเพื่อนๆนี่พริกบักฮุ่งปลูกไว้แซมไว้เนาะ จ้ะ อันนี้ก็ เป็นหอมจ้ะเพื่อนๆหอมปลูกไว้ ได้ใส่พอได้ใส่ปนใส่แจ่วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็บักฮุ่งจ้ะเพื่อนๆบักฮุ่งโอ้ดกอยู่ได้ล่ะเพื่อนๆนี่ ดกอยู่นี่บักฮุ่งจ้ะเพื่อนๆโซนนี้ก็จะเป็นบักฮุ่งเนาะ จ้ะ แล้วเพิ่นก็กำลังปลูกข่าเด้เพื่อนๆปลูกข่าปลูกตะไคร้เสริมไปอีกจ้ะเพื่อนๆมาตามมา1 ปีผ่านไปกับเกษตรพอเพียงกินบ่เบิดเลยเพื่อนๆแวะทักทายหน่อไม้ฝรั่งหน่อยหน่อไม้ฝรั่งนี่ไม่เยอะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นเพิ่นก็เลยเป็นต้นคืน อันยาวแม่เพื่อนๆจ้ะหน่อเพิ่นก็บ่หลายบ่ได้บำรุงปานใดจ้ะเพื่อนๆมาตามมา เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นตรงนี้ก็สิเป็นธงเขาเนาะเพื่อนๆ เขาปีนี้แล้งแต่ว่าหน้ายายพันธุ์พ่อมีน้ำอยู่ ถึงจะ มีน้ำกะเขากะส่งมีหญ้าแน่อยู่จ้าเพื่อนๆซึ่งหน้านี้ก็สิเป็นเขาเอิ้นว่าหยังฝนทิ้งช่วงแน่จักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะบ่คันได้ถึงฝนฤดูฝนชุกปานใดก็สิมีน้ำบ่หลายเนาะตามคู่คันหน้าใหญ่เพื่อนๆก็สิเห็นว่ายายพันธุ์นี่ ปลูกบักฮุง ปลูกบักฮุงแซมกับข่าจ้าเพื่อนๆแซมกับข่ามื้อนี้ก็เอาบักพริกมาลงจ้าเพื่อนๆนี่เอาบักพริกมาลงยาวไปเพื่อนพูนสุดพุ่นละจ้าเพื่อนๆ อ่ะที่นี่เมื่อกี้ เขาเห็นกล้วยหลายๆเนาะเพื่อนๆ กล้วยหลายๆจากพูนดงผุนที่ว่าแตกนอแตกหยังออกเนาะเพื่อนๆเฮาก็เอามาขยายจ้าเพื่อนๆ ขยายลงมานี่ประมาณสัก2งานนี่จ้าเพื่อนๆ กล้วยขยายมา ได้ประมาณ8 เดือนจริงๆแล้วกล้วย8 เดือนนี่เพิ่นสิเริ่มออกปีได้เพื่อนๆแต่ว่าสวนยายพันธุ์นี่ปลูกแบบ ฝากฟ้าฝากฝนไว้ช่วงใดที่แล้งๆนี่ก็บ่ได้รดน้ำเพิ่นการเจริญเติบโตเพิ่นก็เลยสิยังบ่ทันได้ดีปานใดเนาะเพื่อนๆพอเพิ่นถูกฝนมาเนี่ยจ้ะเพิ่นก็เลย แตกโตแล้วก็ งอกงามแต่ว่าเกณฑ์การออกห่วงออกปีเพิ่น ยังช้าอยู่เนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้บำรุงปานใดจ้ะเพื่อนๆนี่ อันนี้คือดงกล้วยยายพันธุ์เนาะจ้ะประมาณ2 ไร่ภายในดงกล้วยนี่เฮาปลูกหยังจ้ะเพื่อนๆเฮาก็สิปลูกบักอื้อแซมไว้จ้ะเพื่อนๆบักอื้อได้กิน2หุ่นแล้วได้เพื่อนๆนี่กล้วยยังคันได้ออกเครือ จ้ะ อันนี้ก็สิ ตัดแต่งใบเพิ่นเนาะ แล้วก็ เสียหญ้าให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆ นี่ตามมาอันนี้บ่คันได้ตัดแต่งหญ้าก็เสียบ่คันได้แล้ว ตาเราก็ ตากับยายเราก็สิออกมา หน้ามาสวนแล้วก็ค่อยเฮ็ดไปมือละเล็กละน้อยพูน อยู่ข้างในพูน กำลังเสียหญ้างอกๆอยู่พูนจ้าเพื่อนๆนี่ขยายออกมาจ้าเพื่อนๆนี่ จะเห็นว่ากล้วยสวนยายพันธุ์บ่สม่ำเสมอกันบางต้นต้นน้อยบางต้นต้นใหญ่เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อ หน่อกล้วยเนาะเพื่อนๆเฮาเอาจากต้นแม่เพิ่นอยู่ฝั่งทางพุ่นจ้าเพื่อนๆพอเพิ่นมีหน่อแต่ละเทื่อเนาะเฮาก็ได้ขุดหน่อเพิ่นมาก็เลยสิบ่สม่ำเสมอกันปานใดจ้าเพื่อนๆนี่ตามมาตามมา อันนี้ประมาณ2 งานจ้าเพื่อนๆปลูกกล้วยอยู่นี่2 งาน นี่ แซมด้วยบักอื้อ แซมด้วยบักอื้อพูนยายพัดเราเสียบักทุดินอยู่ เสียหญ้าให้บักทุดินอยู่พุ่นจ้า เดี๋ยวสิพาไปทักทายเราเด้อเพื่อนๆอันนี้สองงานบานนี้ข้างเทิง ก็ขยายกล้วยคือการจ่าเพื่อนๆพอดีไปได้นอกกล้วยเนาะ แปลงที่แล้วนั่นจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ากับอัน กล้วยส้มหรือว่าภาษาไทยเขาสิเอิ้นว่ากล้วยน้ำเนาะจ้าบัดนี้ก็ได้ไปเห็นเครือกล้วยเพิ่นเครือกล้วยเพิ่นคือเครือใหญ่แท้เพิ่นก็เลยบอกว่ามันเป็น กล้วยพันธุ์พระราชทานพันธุ์พระเทพกล้วยน้ำว้าเนาะก็เลยขอเพิ่นมาดอกจัก10 ต้นนี่แหละเพื่อนๆก็เลยเอามาปลูก ต่อไปพูนหอดผลสิประมาณ งานหนึ่งนี่แหละจ้ะเพื่อนๆปลูกไปบัดตะนี่ ไปเห็นกล้วยหอมบัดเนี่ย ไปเห็นกล้วยหอมของเพิ่นหน่วยใหญ่ก็เลยเอ้า อยากได้พันธุ์น้ำเพิ่นได้บัดนี้เพิ่นก็ใจดีให้มาอีกประมาณ10 หน่อจ้ะเพื่อนๆก็เลยมาปลูกแซมไว้ ปลูกไว้แล้วก็ปลูกข้าวโพดใส่จ้ะเพื่อนๆแซมไว้ ปลูกข้าวโพดใต้ข้าวโพดเนาะนี่ ก็สิเป็นบักแตงจ้ะเพื่อนๆแตงโม แล้วก็สิแซมข้าวโพดไว้พูนยาวไปพูน เฮ็ดไป เพื่อนๆ นี่จ้ะ กล้วยก็กำลังงาม แล้วก็ ในนี่ก็สิมีต้น มะขามป้อม นี่มะขามป้อมจ้ะเพื่อนๆมะขามป้อมนี่ซื้อเพิ่นมาซื้อดอกจัก20 ต้นแต่ว่าด้วยความที่เฮาปลูกหนาแล้งล่ะเฮาก็บ่ได้เบิ่งเนาะก็เลยตายยังอยู่2 ต้นอันนี้บักขามป้อมยักษ์เพิ่นนะเดี๋ยวถ้าเบิ่งผลออกมาว่าสิยักษ์อีหลีบ่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ค่อยเฮ็ดไปปลูก ไปผสมกันไปจ้ะเพื่อนๆนี่ก็กล้วยกำลังขยาย ถัดจากกล้วยมานี่บักฮุ่งมีหยังก็ปลูกจ้ะเพื่อนๆปลูกแนวที่เฮากิน จังบ่ค่อยได้ซื้อเพิ่นเนาะ นี่จ้ะบักแตงโม บักแตงโมกับกล้วยก็สิแซมไปนำกันนี่บักแตงโมกำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆถัดจากกล้วยมาก็สิเป็นบักซีดาจ้ะเพื่อนๆ บักซีดาอยู่ประมาณดอกจัก10 กว่าต้นจ้ะเพื่อนๆก็พอได้กิน ฝรั่งกิมจูออกลูกตลอดเลย ตลอดปีเลยจ้ะเพื่อนๆถ้าเฮาให้น้ำแล้วก็ดูแลเพิ่นก็ได้กินยังปีจ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็สิปลูกสลับด้วยบักแตงโม จ้ะ นี่ก็เป็นฝรั่งกิมจูฝรั่งกิมจูนี่ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วจ้าเพื่อนๆที่เฮาปลูกมา8 เดือนนี่เพิ่นก็คือ จริงๆแล้วประมาณ5 เดือนเนาะเพื่อนๆ5 เดือนนี่เพิ่นสิเริ่มมีดอกแล้วเด้คันต้นใดอุดมสมบูรณ์เฮาก็สามารถที่จะห่อได้เลยแต่ถ้าต้นใดที่ยังบ่อุดมสมบูรณ์เฮาก็รอให้อันต้นเพิ่น ใหญ่ก่อนเนาะเพื่อนๆเพิ่นจะบ่ได้ต้นเพิ่นจะบ่ได้โทรมเวลาเพิ่นออกลูกมาจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็มีห่อไว้จ้ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็มีตอนกิ่งไว้พร้อมจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าเฮา สิเน้นการเกษตรแบบพอเพียง เนาะ ลดการใส่ต้นทุนลดรายจ่ายอยู่อย่างประหยัดอยู่อย่างพอเพียงเฮาก็เลยต้องเฮ็ด ตอนกิ่งเองขยายพันธุ์เองจ้ะเพื่อนๆจากที่เพิ่นไปซื้อต้นเพิ่นมาเนี่ยแรกๆเนี่ยต้นละ35 บาทจ้ะเพื่อนๆซื้อเพิ่นมาว่า20ต้นนี่ล่ะก็มีตายแน่มีเหลือแน่จ้ะเพื่อนๆแล้วก็ ซื้อเพิ่มมาอีกพักหลังนี่10ต้นโอ้ก็เป็นเงิน เกือบพันเลยเนาะเพื่อนๆเนาะก็เลยมาเอาเฮาลองมาเฮ็ดเบิ่งกันนะเพิ่นตอนใดเฮาก็สิตอนใดคือกันจ้ะ ก็เลยมาขยายเองก็จะบ่ได้เสียเงินก็สิลดต้นทุนลงไปได้อีก จ้ะ บักซีดานี่ได้กิน3หุ่นเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่มาเบิ่งเลยนี่ สวยงามเดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆเบิ่ง ถ้าบักซีดานี่ คันเฮาไว้หน่วยเพิ่นหลายจ้ะเพื่อนๆปกติแล้วบักซีดากิมจูนี่เนาะเพื่อนๆเนาะ สิดกหลายดกแห้ง เฮาก็ต้องเลือกเอาว่าหน่วยใดที่สิ ห่อหน่วยใดที่สิถิ่ม ถ้าเฮาเน้นห่อหลายๆลูกเพิ่นจะหน่วยน้อยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า เพิ่นต้องแบ่งอาหารแย่งอาหารกันเนาะ แต่ถ้าเฮาอยากให้เพิ่นลูกใหญ่จ้ะเพื่อนๆเฮาก็บ่ต้องห่อหมดทุกหน่วยกับเก็บถิ่มแน่เลือกห่อเอาเฉพาะ ลูกที่สมบูรณ์แล้วก็อย่าห่อที่กันหลายเว้นระยะ ห่างงาละกิ่งละ2หน่วย กิ่งละหน่วยเนาะเพื่อนๆนี่ฝรั่งกิมจู ถ้าเฮาห่อด้วยถุงพลาสติกจ้ะเพื่อนๆผิวเพิ่นจะเนียน จะสวยจ้ะเพื่อนๆแล้วก็หลังจากที่เฮาห่อด้วยถุงพลาสติกแล้วนี่จ้ะเพื่อนๆถ้าอยากให้เพิ่นผิวเกลี้ยงผิวเนียนอีกเฮาจะเอากระดาษมาห่ออีกเทื่อนึงเพื่อป้องกันรังสีเพื่อป้องกันแดดบ่ซั้นผิวเพิ่นสิไหม้จ้ะเพื่อนๆเฮ็ดให้บ่งามอันนี้ฝรั่งกิมจูหน่วยนี่ เก็บได้แล้วจ้าเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่นจะออกผิวใสๆแล้วแต่ถ้ายังเป็นหน่วยเขียวๆอยู่เนาะ กะ มันกะสิบ่แซ่บปานใดเพราะว่าบ่คันได้ บ่คันไหนพ่อเก็บเนาะความหวานก็จะยังบ่ได้จ้าเพื่อนๆซึ่งสวนฝรั่งกิมจูของยายพันธุ์นี่ แทบจะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ใส่พึ่งใส่ตั้งแต่ปลูกมาเฮาตาพึ่งใส่เมื่อตอนที่ฝนตกนี่แหละจ้ะเพื่อนๆนอกนั้นก็มีแต่หดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ไอตัว อันหญ้าฟางแห้งคุ้มไว้จ้ะเพื่อนๆบ่ได้ใส่ยาฉีด บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงสังเกตเห็นใบเพิ่นบ่จ้ะ ใบเพิ่นจะสวย จะแหว่งเพราะว่าแมงมากัดกิน เฮาก็เก็บออก เพราะว่ามันบ่หลายเนาะเพื่อนๆเฮาก็เลยเก็บใส่วิธีเก็บแมงออกจ้ะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็กำลัง งามเนาะเพิ่นถือฝนจ้ะเพื่อนๆนี่ จ้ะก็มีการ ตอนกิ่งไว้น้ำแล้วก็มีการห่อ เพิ่นสังเกตบ่มีลูกแล้วเนาะลูกพร้อมที่สิเก็บแล้วลูกใหญ่แล้วจ้ะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็ลูกงามจ้ะเพื่อนๆผิวสวยเลยทีเดียวนี่ จ้ะพอเก็บได้แล้วเนาะ แล้วเห็นว่าจ้ะเพื่อนๆมี ดอกขึ้นมาอีกแล้วลูกค่าต้นอยู่ยังมีดอกขึ้นมาอีกจะเป็นตลอดปีเลยฝรั่งกิมจูหุ่นหนึ่งมดหุ่นหนึ่งขึ้นจ้ะเพื่อนๆออกตลอดปีมีให้กินตลอดปีเลยจ้ะเพื่อนๆคุ้มค่าอยู่ปลูกปักสีดาปลูกฝรั่ง เพราะว่าเพิ่นออก ดอกออกผลตลอดปีเนาะจ้ะ อันนี้ก็ นี่พร้อมที่สิเก็บแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ ลูกสวยลูกใสแล้วนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่คือฝรั่งกิมจู นี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็สิเป็นแปลง ผักอีตูเนาะ ผักอีตูอยู่ข้างๆกันเดี๋ยวที่นี่ว่าปลูกมา ได้จักประมาณ 3-4 เดือนแล้วเพิ่นแก่แล้วจ้ะเพื่อนๆก็เลยเอา ตัดเม็ดเพิ่นออก บัดนี้หน้าฝนได้บัดนี้เม็ดเพิ่นโลน พุ่นล่ะเบี้ยน้อยกำลังเกิดนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ กำลังเกิด ก็สิกลายเป็นปลาผักอีตูต่อไปจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ฝรั่งกิมจูเนาะ จ้ะอันนี้ก็มีทับทิม ทับทิมเม็ดแดงๆแม่บ่ฮู้ว่าพันธุ์อีหยังเนาะเขาเอิ้นที่แบบขายแพงๆนะแม่จ้ะเพื่อนๆก็เลยลองซื้อมาปลูกปรากฏว่าก็ ติดให้อยู่ได้ล่ะ ส่งสิเป็นภูมิส่งสิได้กินหมากอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่รสชาติบ่ฮู้ว่าสิคือเฮาซื้อกินบ่ เดี๋ยวค่อยมาลองเบิ่ง ถ้าเพิ่นเป็นเนาะเพื่อนๆจ้าอันนี้ก็คือปลาบักถั่วดินจ้าเพื่อนๆนี่ ตัวจริงเสียงจริงยายพันธุ์จ้าเพื่อนๆกำลังเสียหญ้าอยู่ ทักทายเราแหน่จักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ยายพันธุ์สวัสดีจ้าทักทายเพื่อนๆในนี่เพื่อนๆมาหา นั่น เพื่อนๆมาหาอุ้ยการอายกล้อง มา
ยางมาเสียหยาทุเรียน
งาม มาเสียหญ้าบักถั่วดินบักถั่วดินจักเดือนจักสิได้เก็บยาย
3 เดือน
3 เดือนจังเก็บ อันนี้ปลูกได้จักเดือนแล้ว
2 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้วมาซับหญ้าออกให้เพิ่นแล้วก็สิมา เขาเรียกว่าพรวนดินให้เพิ่นเนาะจ้าเพื่อนๆนี่ข้างหลังก็เป็นป่ามันจ้าเพื่อนๆป่ามันแล้วก็ มี
ปลูกเดือน
ป่ากระเจี๊ยบ
6ก็เอื้อนเดือนหยัง
ยายมีแนวคิดจังไหนจังมาปลูกเกษตรพอเพียงเฮ็ดหลายแนวหลายอย่างแท้ยาย
อ้าวมันหยังกินได้ก็เฮ็ดหมด เฮ็ดกินเหลือกินก็ขายให้หมู่เพื่อนบ้านกิน
แล้วมันดีก็เฮาเฮ็ดแตะกี้อยู่บ่ที่เฮาเฮ็ดแนวเดียวน่ะแม่ยาย
ก็ดีมันก็ได้กินหลายอย่างหลายแนวอยากหยังก็ได้กิน
อยากหยังก็เฮ็ดกินพะนะ บ่ได้ไปซื้อเขากินยังแถมยังได้ขายอีกได้เงินเข้ากระเป๋าแต่ว่าก็สิเมื่อยจักหน่อย เพราะว่าเฮ็ดหลายแนว
ไหนบ่มีก็จังซื้อกิน
ยายก็ มาเสียหญ้าให้บักถั่วดินเนาะเพื่อนๆ
เดือน6เดือน9ก็โลกมันเป็นเดือนหยังเดือน6เดือน เมษาพฤษภา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาก็โลกแล้ว
กันยากันลกแล้วลกบักทั่วดินเนาะเพื่อน
โลกใส่บุญก็สากพอดี
ๆ ลกใส่บุญเขาสาก นี่จ้ะเราก็ปลูกไว้ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยจ้ะเพื่อนๆนี่ อย่างละนิดละหน่อยทัดลงไปนั่นก็เป็นแปลงกล้วยเนาะ ตะกี้ ยายพันธุ์บอกกับยายพันธุ์มายายสิพาเฮ็ดเกษตรพอเพียงเลยยายเราบ่อยากเฮ็ด เราบอกไว้สิไปเฮ็ดหยังให้มันเมื่อยพะนะว่า เฮ็ดแล้วสิเอาไปขายไสพะนะสิเอาไปให้ผู้ใดพะนะซุมื้อนี่ไปขายไสยาย
ให้เพื่อนบ้าน
ขายให้เพื่อนบ้าน
ผู้เขาบ่เฮ็ด
ตีแต่บ่พอกัน
ผู้เขาบ่เฮ็ดเขาก็ซื้อกิน
ตีแต่ว่าเอาอันนั้นอันนี้มาให้แน่ ตีแต่ว่าอันบ่มีตามที่เพิ่นสั่งนั่นล่ะเพื่อนๆเพราะว่าเฮาก็ยังเฮ็ด หน่อยอยู่ใส่กำลังคนในครัวเรือนเนาะเพื่อนๆ นี่ก็คือความ เฮ็ดเกษตรพอเพียงความแตกต่างจากปีที่แล้วเนาะก็สิได้ขยายมาเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้ปลูกแบบ ดูแลอย่างดีหรือว่าใส่ต้นทุนหลายๆเนาะเพราะว่าเฮาก็เป็นแบบ ว่าใส่ของที่เฮามีอยู่ กินอยู่อย่างพอเพียงค่อยๆขยายไปจ้าเพื่อนๆ ข้อดีของการเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงก็อย่างที่ยายพันธุ์บอกไว้เนาะเพื่อนๆว่ามีอยู่มีกิน ถึงสิบ่รวยก็บ่ได้ อดตายในเรื่องของอาหารการกินเนาะเพื่อนๆได้กินหลายแนวหลายอย่างเล่าว่าและที่สำคัญเพื่อนๆเฮาเฮ็ดเองเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเฮาได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ ประหยัดเงินในกระเป๋าได้หลายเลยเพื่อนๆจ้า สำหรับมื้อนี้สวนยายพันธุ์พอเพียงก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อเพื่อนๆสวัสดีค่ะ